อีฉันรวยมาได้ทุกวันนี้เพราะว่าอีฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เปลี่ยนคนข้างนอกแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงสามีไม่ได้เปลี่ยนแปลงลูกไม่ได้เปลี่ยนแปลงพ่อแม่นะคะแต่เปลี่ยนที่ตัวเองแต่เมื่อก่อนไม่ได้กินหัวพ่อกินหัวผัวไม่พอนะคะพ่อก็โดน นะคะอีฉันก็เสียงสูงตลอดลูกนี่ไม่ต้องห่วงทุกคนโดนหมดนะคะอย่าอีฉันได้ฟาดงวงฟาดงานะคะอีฉัน แต่สิบปีมาแล้วอ่ะทุกคนดูนะสิบปีอ่ะ ที่ฉันเป็นคนใหม่นะคะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนดีบ้างไม่ดีบ้างมีเผลอไผลบ้างมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะก็ต้องมีบ้างเพราะว่าครูก็ยังเป็นครูคนเดิมแค่พยายามที่จะปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองลองดูค่ะทุกคนวิถีความรวยมันอยู่ที่การเปลี่ยนที่ตัวเรานะคะลองหันมามองตัวเองอย่าเพิ่งไปคาดหวังสามีไปคาดหวังลูกไปคาดหวังพ่อแม่หรือไปคาดหวังเพื่อนร่วมงานหรือคาดหวังตัวแทนถ้าวันนี้คุณขายออนไลน์ไม่ต้องคาดหวังว่าตัวแทนคุณจะต้องขยันออกมาไลฟ์เหมือนคุณ ไม่ต้องคาดหวังว่าตัวแทนคุณจะโพสต์ทุกวันไม่ต้องคาดหวังว่าตัวแทนคุณเนี่ยจะมาเชียร์คุณมาแชร์คุณเพราะบทบาทหน้าที่ของทุกคนต่างกันเราจงทำบทบาทของเราให้ดีก็พอแล้วความรวยมันจะอยู่บนเส้นทางที่เราต้องการนั่นแหละเหมือนพระอาจารย์วอท่านบอกเป๊ะเลย ปฏิบัติธรรมไปนะ มันมีเวลาของมันอย่าไปเร่งมันว่าสิบวันเดือนหนึ่งปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตสมาธิ ปัญญามันจะเกิด พอปัญญาเกิดคุณดูครูนะปฏิบัติมาเก้าปีเข้าปีที่สิบสติปัญญามันเป็นเลิศทุกด้าน จะพูดจะอะไรมันคิดมันวิเคราะห์มันไต่ตรองตลอด มันทำให้งานออกมาเป็นเลิศงานออกมาดี มันทำให้ทุกอย่างในชีวิตครูเป็นบวก ครูอะ เปลี่ยนตัวเองไปค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนเส้นทางรวยไม่ได้หมายถึงทำจนวัวตายควายล้มแต่มันคือการเปลี่ยนตัวเราเองนะคะทุกคนนี่แหละหรือเราไปดูดวงเพราะอะไรคะมันเป็นสิ่งที่นำพาชีวิตครูมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามี energy มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วเราไม่เบียดเบียนใครเราไม่ทำร้ายใครแค่นั้นเลยสำหรับครู ใครจะว่าเรางมงายใครจะว่าครูแบบไหนครูไม่เคยเอาสิ่งนั้นมาใส่ตัวให้เจ็บช้ำน้ำใจครูรักตัวเองมากพอรักหัวใจตัวเองและรักตัวเองอะไรที่คนพูดลบๆเราฟังดูแล้วว่าเราแน่นอนเลยโอ้โหไลค์นี่กูชัดๆโอ้โหโพสต์มานี่เราชัดๆทุกคนครูตัดทิ้งเลยไม่ใช่เราหรอกเขานั่นแหละคนที่พ่นอะไรออกมาเขาเป็นคนเช่นนั้นคนที่ว่าเราแบบไหนไม่ชอบเราแบบไหนเพราะเขาเป็นคนเช่นนั้นนะคะจงเปลี่ยนตัวเองแล้วเส้นทางความรวย จะมาอยู่ใกล้คุณความรวยมันอยู่ไม่ไกลแต่อย่าไปเร่งรัดมันว่าต้องสิบวันร้อยวันหรือว่าเดือนหนึ่งสามเดือนปีหนึ่งมันจะเร็วมันจะช้ามันอยู่ที่อะไรคะสติปัญญาและสมองของเราค่ะเพราะฉะนั้นอย่าอย่าคิดเปลี่ยนใครตอนนี้ครูอ่ะไม่คิดเปลี่ยนใครเลยใครอยากทำอะไรทำเมื่อก่อนครูเป็นคนที่หวังดีจนเวอร์หวังดีจนเขาว่า อยากให้เป็นอย่างนั้นทำไมไม่ทำแบบนี้อยากให้เป็นแบบนี้ทำไมไม่แบบนี้ล่ะต้องทำแบบนี้นะถึงจะดีนู่นนี่ แต่ลืมคิดว่าเขาไม่ได้ต้องการ แต่ลืมคิดว่าเขามีความสุขในสิ่งที่เขาเป็น แต่ลืมคิดว่าความหวังดีนั้นพูดออกไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกที่จะเป็นแบบนั้นก็เขาอยากเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทุกอย่างทุกคนอยู่ที่เราคนเดียวไม่อยู่ที่ใครเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครูออกมา ให้อย่างเดียว โดยไม่คาดหวังใครเลยโดยที่ไม่คิดว่าใครจะเปลี่ยนตามโดยไม่คิดว่าใครจะทำตามโดยไม่คิดอะไรทั้งนั้น ให้แล้วให้เลยให้ไปแล้วเอาไปเลยแบบเราไม่ยึดไม่ถือ มันไม่หนักแค่เราปล่อยเราลอยตัว แค่นั้นเลย